สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ้ยลุยครัวก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้หน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่นะคะ เป็นแบบใช้ข้าวมาผัดนะคะ เนื่องจากที่บ้านหุงข้าวไว้หม้อใหญ่มากก็เลยต้องเอามาผัดแทนการหุง น้ำจิ้มเราก็เด็ด น้ำซุปเราก็อร่อยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากนะคะ เอาฟักนะคะ กลางแก่กลางอ่อนนะคะ ลูกนี้ แล้วก็ปอกเปลือก หั่นไส้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โครงไก่หั่นครึ่งค่ะ ต้มในน้ำเดือดใส่กระเทียม รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยดำ แล้วจากนั้นก็ใส่โครงไก่เข้าไปเลยค่ะ ตามด้วยสะโพกไก่สามชิ้นนะคะ แล้วก็กึ๋นไก่ ตุ๋นไฟอ่อนนะคะ พอเดือดก็เติมฟักลงไปค่ะ ปิดฝาตุ๋นต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นั้นก็ทำน้ำจิ้มนะคะ พริกกระเทียม แล้วก็ขิงแก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ สับนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสนิดนึง ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชู น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือ ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันให้กับน้ำจิ้มและรสชาติด้วยนะคะ เจียวน้ำมันจากหนังไก่แล้วก็มันไก่นะคะ จากนั้นนะคะ เอาออกไปแล้วก็ผัดด้วยกระเทียม รากผักชี แล้วก็ขิงค่ะ ใส่ข้าวสวยที่หุงไว้นะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วเราก็ผัดให้หอมๆเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ หอมนะคะ หอมมากกว่าหุงอีกนะคะ ตอนนี้แกงฟักเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ตักไก่ขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไก่ไปหั่นนะคะ สับไปเลยจ้า แล้วก็เลือดไก่นะคะ แล้วก็กึ๋นไก่นะคะ หาตับไม่ได้นะคะ มีแต่กึ๋น แล้วก็จัดจานเลยค่ะ ข้าวไก่นะคะ แล้วก็เลือดไก่ กึ๋นไก่ แล้วก็แตงกวา จริงๆชอบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ผักชี น้ำจิ้มไม่ต้องอั้นเลยค่ะ เราทำเอง น้ำซุปเราก็อร่อย แซ่บ ราดน้ำจิ้มเยอะๆ สะใจที่สุดเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ